มาดูเครื่องช่างกันบ้างนะครับ รุ่น C1 ดับเหมือนกันครับเมื่อเช้า น่าจะไฟกระชากอะ ถ้าสังเกตดูแล้ว ตอนแรกเปิดติด พอสตาร์ทปั๊บ ปึ้งเดียวปุ๊บ ดับไปเลย ลองดูกันนะครับ มาเดียวแล้ว โอเค ติดไหม ติดฟื้นแล้ว ทีนี้ผมจะมาหาวิธีแยกละ แยกสายไฟดีกว่า ผมกลัวว่าไฟมันกระชากนี่แหละ ให้ผมสังเกตดูนะ นี่ครับ เครื่อง อันนี้เครื่องผมเองนะครับ เครื่องผมเอง อันนี้ใช้ได้แล้ว ลองแผ่นหน่อยดิ เครื่องตัวเองก็ซ่อมเหมือนกันกับเครื่องของนาทั่วไปครับ อ๋อ ลืมไป แผ่นผมเสีย ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ผมเทสรถผมเลยดีกว่า เสียทุกเครื่องนะครับ ขนาดของช่างเองก็ยังเสีย <laughs> แต่ช่างเองก็เสียเองซ่อมเองก็จะรู้จุดนะครับตัวนี้ โอเค ลองอะไรนะ ไม่มีอะไรลองแล้ว แปลกเหมือนกัน อาการมาก็แปลกๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เครื่องช่างเอง ช่างเสียก็ซ่อมเอง <laughs> โอเคครับ